กำลังซาวเสียง test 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 เสียงอุ้ยตะวันกำลังสวยเลยอ่ะ อ้าวลอยแต่วันเชียวกลัวฝนใช่ไหม
โอ้ย ไม่คนเยอะขี้เกียจมาแย่งไง
เออ <laughs> จัดไปจัดไป นี่มีเรือด้วย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย มาแล้วค่ะทุกคนมาลอยกระทงกันค่ะ วันนี้วันงานลอยกระทง พระอาทิตย์กำลังสวยเลย สถานที่ลอยกระทงของเราวันนี้นะคะ มาค่ะ มาเที่ยวงานลอยกระทง กระทงน้อยลอยละลิ้ว ลอยละล่องไม่ใช่ลอยละลิ้ว โอ้พระอาทิตย์สวยสวย มาแล้ว
พี่กบน้องตัว
พี่กบสวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
วันนี้ไม่ตกนะ วันนี้ห้ามตกนะพระพิรุณ วันนี้อย่าตกนะคะ ดูฟ้ามาแล้วฟ้า มีพวงมาลัยสำหรับนางนพมาศของเราเพื่อนนี้นะคะ อาค่ะ มีลูกมีหลานมาเชียร์ลูกหลานด้วยกัน
ด้วยดิด้วยดิ
สวัสดีครับ เมื่อคืนเปียกวะ
เปียกโม่เลย
<laughs> เหมือนไม่หลอด <laughs> ไม่หลอดไม่หลอด ไปดูกระทง วันนี้อยู่นี่ใช่ไหมพี่หน่อย โอเค โอเค โอเค
พี่ไปวอลแป๊บหนึ่ง
โอเค
ไปตรงเนี้ยเขาพา
รถรถรถ หลบรถหลบรถ หิวน้ำแล้ว นี่กระทงสวยๆทุกคน ให้ดูกระทงสวยๆ กระทงจ้า กระทงสวยๆเลยจ้า
damage ในช่วงเลยนะครับ ลูน่าไม่เท่าใจโร
กระทงสวยๆไปลอยกระท
ใส่ใจใส่แจ๊บแจ๊บมีแซนซอมล่องหน
ง
ออกเกอร์ไม่มี detection เลยนะ ออกเกอร์ sentry มันล็อกแคม
ทำเองกับมือ
ออกเกอร์เลยต้องรอ sentry รอบใหม่มาระหว่างนี้แจ๊บก็
แต่ทำเองกับมือ อันนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็สวย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย ทางโน้นของกิน ก็มีนะคะ วันนี้มีประกวดนางนพมาศด้วยนะนนสาวๆนางนพมาศหนูน้อยนพมาศ เก้าขวบถึงสิบสองขวบนะคะ วันนี้ มีนักดนตรีด้วย มาเด้อมาเที่ยวงานลอยกระทงกันพี่น้อง ไปเลยจ้ะ กำลังเทสเสียงดนตรี วันนี้ขายกระทงก่อนนะ วันนี้ขายกระทงก่อนนะคะ